ครัวคุณพ่อชาญล้วนกล้าหมู่2ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครอบครัวคุณพ่อชาญ
พิทักษ์พาเพลินสวัสดีครับ พามาดูหนัง
ล้วนกล้าครับ
จอยักษ์นะฮะ
หมู่2
ยอดเลยนะจอ
ยังไม่เปิดนะครับ ช่วงนี้ช่วงพิธีการนะฮะ รอพิธีการเสร็จแล้วก็บรรเลงนะฮะ
เรียนเชิญนะครับ
บ้านใหม่บ้านใหม่
ไปทางโน้นเหรอ ไป ดู เดี๋ยวจะพาดูชม รอบๆบริเวณนะฮะว่า สวยขนาดไหนครับ
ครับวันนี้ก็เรียนประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อเข้ามาแล้วอนุญาตให้ผ่านเลยนะครับเพื่อความว่องไวนะครับ กราบในใจไปตามที่เรียนเรียนเชิญครับครอบครัวของ
ถ่ายภาพไว้ก่อน
คุณพ่อบุญเกิดแม่ทองอโรคาหมู่2ครับ รอก่อนครับรอก่อนครับรอก่อน เพราะว่าจำนวนครอบครัวไม่บอกจำนวนว่ามีกี่คนนะครับ
ประดิษฐ์เจริญนะฮะ โอ้เยอะเลยครับ ชมรอบๆนะ
ครับรอสมาชิกในชุดก่อนนะครับ
สั่นหน่อยนะครับ
พร้อมแล้วก็จับซองยกขึ้นเหนือหัว ถวายให้แก่พระสงฆ์น้อมใจนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรอบๆพอ เพราะมันจะเริ่มพิธีการ
ช่วงพิธีการนะครับ
ยังดีนะ
ลำดับ
รอ
มีที่กลางจอ
ต่อไปครับ คุณพ่อมิ้นก้านดำและครอบครัว
นั้นต้นไม้ไปหมดเลย
จอใหญ่นะครับเนี่ย ชุดนี้เป็นชุด ผมน่าจะได้ฟังเนี่ยครั้งแรกเลย
มิ้นก้านดำ
เพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้มาดูนะ
หมู่ 6และครอบครัวนะครับ
นะครับงาน
ตู้อย่างใหม่นะ
ครอบครัว คุณอรพินจะเรียนรำหมู่8ครับ
บริเวณรอบๆนะครับ
สีนี้ไม่เคยเห็นครับ
ครอบครัวของ
สีนี้พี่ยังไม่เคยเห็น
คุณอรพิน
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
จะเชียงรำครับหมู่8เรียนเชิญครับ
ระหว่างรอพิธีการนะฮะ
หมู่2 ครับ
ก็
เลขคล้ายกัน
ชมภาพบรรยากาศไปก่อนนะครับ
2 กับ 8ไม่น่าจะคล้ายกัน เชิญนะครับ
แฟนคลับ มารอแล้ว
ถ้าเกินแล้วเดี๋ยวผู้หมวดท่านจะ
คลับมารอ
จัดคิวเองนะครับ
เดี๋ยวช่วงบรรเลงนะฮะจะ ให้ชมอีกทีหนึ่งนะฮะช่วงนี้ก็ ต้องขอหยุดเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาชมตอนลองเสียงนะครับผม ระหว่างรอพิธีการ
เดินมุมไฟมันจะมองกว้างกว่า
ต้นสักนะ
ไปตรงนั้นไม่ได้มันแคบ
น้อมถวายเลยนะครับครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ตรงไหนแค่
แคบ ดีเจพร้อมแล้ว
ตัดแค่นี้แหละเดี๋ยวเริ่มพิธีการ
รอพิธีการ นะฮะ
ตัดแค่นี้
รอพิธีการเด้อเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ
ตัดแค่นี้ก่อน